มาต่อกันใน part 3กับเกม Elle Portal นะครับผมเงียบไปพักหนึ่งเมื่อกี้เกือบลืมไปแล้วว่ากดเล่นมันกดยังไง ไม่ได้เล่นเกมนี้มาประมาณหลายวันเลยเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ ตรงนี้ใช่ไหมเหมือนเราจะเล่นมาถึง ด่านที่ 13นั่นเองนะ มาพร้อมลุยครับผม อันนี้ก็เหมือน เราดูแล้วไม่ใช่เหรอโอเค แต่ผมลืมแล้วอ่ะ โอ้ยต้องหัดกลับไปดูใหม่แล้วปะเนี่ย โอเคขอเริ่มใหม่แล้วกันนะหลังจากที่ผมไปลองผิดลองถูกมาประมาณ2ชั่วโมงผมก็รู้วิธีใช้ไอ้นี่ละ มันคือการวาร์ปนะครับผมเพราะงั้น เดี๋ยวผมจะบอกวิธีใช้อีกทีหนึ่งนะ ก่อนอื่นเราไปเก็บเหรียญให้ครบก่อนแล้วกันนะ อันนี้ขึ้นไม่ได้ พลาดแล้วครับว่าแล้วพลาดแล้ว อุตส่าห์รู้นะเนี่ยอุตส่าห์รู้ยังพลาดอ่ะ โอเคโอเคงั้นเอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยผมจะวางไว้ตรงนี้ แล้วไปเก็บตรงนี้ให้ครบ แล้วก็ลงมาเก็บตรงนี้ให้ครบด้วยนะ คิดว่าน่าจะทำแบบนี้น่าจะได้นะ น่าจะแหละน่าจะนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม แล้วผมจะวาร์ปตามกลับขึ้นไป อันที่ข้างบนนู่นน่ะ ไม่ใช่นะ ยังไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บนึง งงละงงละ งงละ นึกว่าตัวเองรู้ละที่ไหนได้งงอีกรอบนึงผมลืมเมื่อกี้กดผิดคราวนี้ไม่พลาดแน่นอน ชอบทำอะไรมันซับซ้อนขึ้นมากกว่าเดิมอะ ไม่เข้าใจเลยอะ ผมนึกว่าจะเพิ่มความยากที่เพิ่มลูกเล่นใหม่มาทำให้เกมมันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นอะ ระดับนี้ใครจะไปยอมอะ เล่นมาขนาดนี้แล้วต้องแบบลงไปทั้ง2 part แล้วนะ ก็ต้องเล่นต่อดีครับ เล่นต่ออยู่แล้ว ผมก็จะวาร์ปขึ้นไปข้างบนเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ วางตรงนี้ก่อนแล้วก็ เนี่ยมันคือการสร้างประตูวาร์ปนะครับผม นี่แหละคือวิธีการใช้ งาน ตัว P ที่ถูกต้อง โอเค รู้วิธีใช้แล้วที่เหลือก็แค่ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์นะ ผ่านรู้สึกว่าน่าปวดหัวนิดนึงนะ สำหรับด่านนี้ แล้วดูด่านนี้ดิ แล้วดูด่านนี้ เรามีตัววาร์ปตัวที่ใช้วาร์ป1ตัว2ตัว3ตัวไปเก็บให้ครบก่อนแล้วกันนะ เริ่มจาก ตัวข้างบน ทางซ้ายหรือว่าทางขวาดีวะ เริ่มสับสนในตัวเองแล้วนะเนี่ยขอเวลาคิดแป๊บนึงนะครับผมเพื่อไม่เป็นการผิดพลาด โอเคไปทางนี้แล้วกันนะ เก็บให้ครบก่อนเก็บให้ครบก่อน มันต้องเทคเดียวผ่านนะ ต้องเทคเดียวผ่านครับผมระดับนี้ เนี่ยวางตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะ จะได้วิธีให้กลับขึ้นไป แล้วก็ กลับครับผมยังไงก็ต้องกลับได้ไหมกันเจอทางตันเลย เอาลืมวางไว้ข้างบน <laughs> โอ้ยชีวิตชัดนะต้องเริ่มใหม่อีกเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคเริ่มใหม่ เสียเวลาชิป เป็นเกมที่แบบทำให้เสียเวลามาก โอเคคราวดีเราจะต้องไม่ลืมสติครับผมสติต้องมาครบนะสติมาไม่ครบนี่เดี๋ยวได้เริ่มใหม่กันอีกทีเป็นเรื่องเลยยาวเลยครับผม โอเควางตรงนี้ ลงไปเก็บ2อันตรงนี้ แล้วก็ กลับครับผมกลับเลย กลับแล้วอย่าลืมวางไว้ก่อน <laughs> เราเมื่อกี้พลาดหนักมากโอเควางเสร็จแล้วพร้อมลุยครับผมพร้อมลุย น่าจะแบบขอเก็บด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะด้านซ้ายก่อนค่อยขึ้นไปเก็บทางด้านขวา อันนี้แบบมันจะหันหน้ามาทัน โอ้ยแกแบบ <laughs> แกชอบทำให้ฉันตกใจบ่อยมากเลยนะหัวขาว กลับขึ้นไปข้างบนเหมือนจะไม่มีที่ให้กลับนะ ขอใช้เวลาคิดแป๊บหนึ่งเราจะต้องไปทาง ขวาต่ออะไรปะเนี่ยวะ หรือว่าต้องลงตรงกลางก่อนอะ เราไปข้างหน้าได้ไม่ใช่เหรอ เราไปข้างหน้าได้นี่ ก็รอแบบเสี้ยววินาทีได้ไหม รอแบบ ขึ้นบันไดนะขึ้นบันไดให้ไอหัวขาวมันเดินผ่านไป เฉียดไปทีเดียว นี่ตรงนี้เลยจะได้ประหยัดนะครับผมประหยัด <laughs> ไม่ต้องลงมาหลายรอบ อันนี้ต้องผ่าน เรียบร้อย เนี่ยเป็นไงแผนสูงอ่ะแผนสูง วาร์ปกลับไปข้างบนเลยแล้วกันนะกลับไปข้างบนแล้วเก็บ มาลงเก็บด้านข้างนิดนึงแล้วก็ลงไปเก็บด้านล่าง ก็ถือได้ว่าแผนสมบูรณ์แบบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เก็บให้หมดข้างล่างนี่ ไม่ต้องใช้อะไรนะครับผมข้างล่างเดินไปเก็บแบบสบายๆเลย ไม่ต้องใช้จุดวาร์ปอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้ว เคลียร์ ลุยต่อด่านที่15อันนี้ขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งนะ เอาละเอาละเอาละ เหมือนไม่ที่ให้ไปแค่ที่เดียวคือด้านบนน่ะไม่มีที่ให้ไปที่ด้านอื่นแล้ว ยังไงก็ต้องเก็บเหรียญก่อนละ <laughs> เฉียดไปนิดเดียว โอเคพวกแกแบบชอบทำให้ฉันตกใจมากเลย ดีนะไม่มีตัวไอ้ที่แบบพ่นลูกกระสุนสีแดงได้น่ะถ้ามีนี่แบบเป็นเรื่องเลยแค่นี้ก็แบบลำบากจะตายอยู่แล้ว หลังจากการคิดคำนวณแบบหลายตลบของผมแล้ว ทำให้ผมได้รู้ว่าข้างล่างนี่ตัวหลอกแบบหลอกเต็มๆเลยตัวพี2อันข้างล่างอ่ะที่อยู่ตรงกลางน่ะ ที่อยู่2อันน่ะหลอกเต็มๆลงไปเก็บที่ไม่มีทางขึ้นเลยนะ อันนี้เราต้องรอบคอบอ่ะ เก็บนี้กับดักเพียบครับผมกับดักเพียบ ไม่ใช่กับดักฆ่าเรานะกับดักให้เราลงไปแบบลงไปแล้วหาทางขึ้นไม่เจอแหละเป็นกับดักที่โหดร้ายมากกว่าทำให้ตายอีกนะเนี่ย โอเคน่าจะมาถูกทางนะ ต้องวางไว้ก่อนอะวางไว้ก่อนไหม โอเควางไว้ก่อนตรงนี้ โอเคแล้วก็กลับขึ้นไปครับผม เนี่ยสบายสบาย ลงด้านเลย <laughs> เกือบชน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  ทำหัวใจหายบ่อยมากเลยนะ เก็บไปสัก2อันนะแล้วก็กลับเลย กลับไปไหนกลับไปที่เดิมครับผมลงเก็บด้านล่าง โอเคไปได้ไปได้ไปได้อยู่ ขึ้นข้างบนเลยแล้วกัน แล้วก็ลงไปเก็บ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าเราลงตรงนี้เราลงตรงนี้เราขึ้นไม่ได้พอดีเนี่ย อ๋อหรือว่า ไปเก็บด้านซ้ายก่อนไหม น่าจะใช่ละต้องไปเก็บด้านซ้ายก่อน เกือบแล้วไงเกือบติดกับดักอีกแล้ว ถ้าลงไปเก็บปุ๊บนี่ตายทันทีเลยนะแบบตายสนิทเลยนะ เนี่ยมันต้องแบบนี้ เคลียร์ไปอีกด่านครับผมเจอกันด่านที่16อันนี้ขอใช้เวลาคิดแป๊บหนึ่งนะ คงต้องเก็บตรงนี้ก่อนอะเก็บตรงนี้ก่อนแล้วก็ลงไปเอาข้างล่างก่อนแล้วกันนะ โอเคเลย ตามนี้ตามนี้ วางแป๊บ <laughs> เกือบลืมวางโอ้ยลืมวางที่ซวยเป็นซวยเลยนะเนี่ย โอเคแล้วก็กลับขึ้นไปข้างบนนะครับผม นี่ work แน่นอนแผนนี้ work แน่นอน เดี๋ยวเก็บข้างบนตรงนี้ มันจะไหวไหมเนี่ยผมรู้สึกมันเปลืองๆยังไงไม่รู้ฮะ ลงไปตรงนี้ เก็บตรงนี้ เราไม่มีที่วางไว้ข้างบนเนี่ยโอเคเก็บข้างบนก่อนแล้วกันเนี่ย มันต้องมีทางไปแหละเพราะว่ายังมีตัวพีอีกตัวนึงอยู่ด้านล่างอยู่ เราลงไปเก็บข้างล่างแล้วก็กลับขึ้นมาอีกทีแล้วกันนะ โอเคเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันแปลกๆยังไงไม่รู้ฮะทุกคน มันแปลกๆนะ เอ้าไม่ได้วางไว้ <laughs> ไม่ได้วางไว้ครับทุกคนไม่ได้วางไว้ข้างบนแล้วลงไปเอาแล้วกลับจะกลับมาขึ้นมาโอ้ยลิ้นพันกัน โอ้ยสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ลงไปที่จบสิ้นเลยนะจบสิ้นชีวิตเลยนะเนี่ยโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหโคตรน่ารำคาญเลยโอเคผมติดกับดักลงไปเอาข้างล่างเมื่อกี้รอบนี้ไม่เอาแม่งละ ขอข้างบนก่อนละกันนะข้างบน ไหวปะเนี่ยทางไหนดีวะ โอเค ซ้ายก่อนดีไหมหรือว่าขวานะ อันนี้แบบขอเวลาคิดคำนวณแป๊บหนึ่งนะสมองเร็วๆเข้าสมองรีบทำงานรีบทำงานทำงานหนักๆเลย ทำงานหนักๆเลยโอเควางตัวนี้ เราต้องรอด เราจะกลับขึ้นมาข้างบนอีกทีหนึ่ง แบบนี้ไหวแน่ยังไงก็ไหว เมื่อกี้ก็มั่นใจแบบนี้แหละแป๊กไปรอบหนึ่งแล้ว เบาๆหน่อยได้ไหมไอ้เรื่องความมั่นใจเนี่ย ไปเก็บด้านล่างดีไหมหรือว่าไปตรงกลางดีวะ ไปตรงกลางเราจะได้เก็บมาเพิ่มอีกอันหนึ่งแล้วเราก็จะกลับขึ้นไปข้างบนตรงนู้นได้ แต่ตรงนี้เราเก็บฟรีไม่ต้อง ใช้วาร์ปขึ้นก็ได้เนี่ย เก็บฟรีเก็บฟรีไม่ต้องใช้วาร์ป แม้แต่อันเดียวนี่ work ละ work แล้วแบบนี้ work ละรอดแน่นอนครับผม เรียบร้อยลงไปเอาได้แบบสบายใจเลยครับผมคุ้มมาก ใช้วาร์ปได้คุ้มมากโอเค กลับครับผม ต่อไปก็เป็นคิวทางด้านขวานะ อันตรงกลางนี่บอกว่ามันต้องเอาไว้สุดท้ายอ่ะนะแบบ ทำมาล่อให้เราแบบ ไขว้เขวเฉยๆอ่ะ ยังไงมันก็ต้องทางขวาก่อน ทางซ้ายทางขวานะ ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเก็บได้ขึ้นข้างบนเก็บได้โดยไม่ต้องเสียวาร์ปนะ แล้วลงข้างล่างก็เก็บได้โดยไม่ต้องเสียวาร์ปโอ้ยสะดวกสบายเลยครับผม แถมประหยัดเวลาวิ่งขึ้นบันไดอีก <laughs> วาร์ปทีเดียวถึงข้างบนเลย เดี๋ยวผมต้องตามหลังไอ้หัวขาว ช้าๆทีละนิดทีละนิด โอ้ยแบบเราวิ่งไวกว่ามันไงถ้าเรากดวิ่งเต็มตีนนี่คือแบบ <laughs> ชนมันแน่นอน ไอ้ตัวนี้มันยิ่งแบบมีพิษมีภัยอยู่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันสะกิดมันนิดเดียวขิดได้เลยอะ เล็กสุดท้ายก็ตรงกลางครับผม นี่มันต้องแบบนี้ work เผื่อนี้แผนนี้ work อันนี้เหรออันนี้ขอใช้เวลาคิดแป๊บหนึ่งนะครับผม หลังจากใช้เวลาคิดไปประมาณ3ชั่วโมง ผมก็รู้แล้วว่า ทางไปมีทางเดียวคือข้างบน แล้ววิธีที่เราจะผ่านไอ้ตัวไอ้หัวกลมข้างบนนี่คือ เราจะวาร์ปไปอยู่ด้านหลังมัน นี่คือแผนของเรา อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ใช้ ประตูวาร์ปกับสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ เอ้าไอ้นี่มันก็ขยันยิงจังเลยเนอะ แบบเบาๆหน่อยได้ไหม อุ๊ย <laughs> เฉียดหัวไปนิดนึง โอเค เราจะวาร์ปไป เดี๋ยวรอมันหันหลังไปนะ เราจะวาร์ปไปข้างหลังมัน อะไรครับเนี่ย อะไรครับ <laughs> ทำไมมันใช้ประตูได้อะ ทำไมไอ้หัวกลมมันใช้ประตูได้ เราไม่ได้ มันควรส่งวันลิขสิทธิ์ไปให้เราใช้แค่เพียงคนเดียวไหมอ่ะคนที่ใช้ประตูวาร์ปได้น่ะ โอ้โหเสียแผนเสียแผนเสีย feel มากเลยอ่ะ เสีย feel สุดๆเดี๋ยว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  เอาอีกแล้ว เจอเองด่านไหนหวาดเสียวทุกด่านเลย โอเคผมจะอย่าเพิ่งใช้ร้อยมันหันหลังมานะเดี๋ยว ร้อยมันหันหน้าไปอีกทางนึงนั่นแหละ <laughs> ไม่ทันอีกแล้ว เว้ยชีวิตฉัน โอเค รอบนี้พอ ไม่ไหวจะเคลียร์ละ เสียเวลากับเองเยอะไปแล้ว นี่ หวาดเสียวกว่าเดิมอีกฮะ หวาดเสียวลูกกระสุนจะโดนเข้าหน้าเมื่อกี้ โอเคพร้อมลุย เนี่ย เป็นไงอัจฉริยะอัจฉริยะอยู่แล้ว ก็ด่านนี้ดู ช่วงแรกดูตรงๆดีนะมีทางให้ไปทางเดียวแต่ว่าช่วงหลังๆนี่ดี ทางลง1ทาง2ทาง3ทาง4ทาง โอเคตามแผนนี้ก่อนแล้วกันนะเก็บ ทีละช่องก่อน แล้วก็กลับขึ้นไปเพราะถ้าเก็บทีละช่องมันจะพอไหมอะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวมาลองดูกันนะ ลองดูก่อนว่ามันจะพอไหมนะ อันนี้อยู่นอกเหนือการคำนวณนิดนึงนะ ใช้สมองกับส่วนอื่นไปเยอะแล้ว สมองส่วนนี้ขอสงวนไว้นิดนึงนะ พิสูจน์กันด้วย การลงมือทำเลยแล้วกันนะว่ามันจะพอไหมโอเครู้เลยรู้เรื่องเลยไม่พอครับผมหมดเกลี้ยงเลย รู้เรื่องอ่ะ สรุปจบสิ้น แต่ว่าเรามาเก็บทางนี้ได้นี่หว่า เอ้า ทางนี้เก็บได้โดยไม่ต้องใช้วาร์ปแม้แต่อันเดียวอะ เฮ้ยอันนี้มันน่าคิดนะ มันน่าคิดมันมีสิทธิ์ที่ จะเป็นไปได้นะเป็นไปได้ที่จะผ่าน แต่ว่าไม่ใช่รอบนี้แน่นอน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลงได้นี่ เอ้า แผนนี้แบบบังเอิญบังเอิญบังเอิญนะบังเอิญ บังเอิญผ่านได้ โอ้ยแบบนอกเหนือการคำนวณมากเลย โชคล้วนๆเลยนะเมื่อกี้ ด่านนี้ก็ ขอใช้เวลาคิดสักนิดหนึ่งนะ รู้แล้วรู้แล้วรู้เลย รู้เลยไอ้ข้างบนน่ะ4อันนี้กับดักแน่นอนเลย ทำล่อตาล่อใจให้เราไขว้เขวน่ะ คือดูดีๆนะทุกคนมันไม่มีทางจะขึ้นไปเอาไอ้ข้างบนได้เลยนะ เพราะงั้นเก็บไอ้ข้างล่างให้หมดก่อนแล้วกันนะ เรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังยังไงเราก็ต้องเก็บไอ้ตัวพีที่อยู่ข้างล่างให้หมดก่อน เก็บหมดเรียบร้อยแล้วแล้วเก็บหมดแล้ว แล้วจะเอายังไงต่ออ่ะ <laughs> เก็บหมดแล้วจะเอายังไงต่อวะผมจะลงไปทางไหนดี ซ้ายดีไหมซ้ายหรือขวา ถ้าเราจะขึ้นไปข้างบนเราต้องใช้แบบทั้งสองอันเลยนะ เพราะว่าเราต้องใช้หลบแล้วก็ใช้กลับอะ โอเคเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ กลับขึ้นไปเลย แล้วเราก็ต้องกลับมาเอาตรงนี้ ตรงนี้จะได้เก็บตัว P ไปด้วย อันนี้ถือว่าช่วงพิสูจน์นะครับผมช่วงพิสูจน์ ช่วงที่อยู่นอกเหนือการคำนวณนะครับผม แล้วก็ ทางด้านนี้มีตัว P อันหนึ่งโอเคเลย พร้อม ดูดีว่ามันจะพอใช้ไหม เราเก็บตัว P ที่เก็บได้มาจนหมดแล้วหมดแบบหมดเกลี้ยงเลย ไอ้ข้างบนนี้อย่าไปหวังเลยกับดักครับผมกับดัก กับดักแบบไม่ต้องห่วงเลยโอเควางไว้ตรงนี้อันหนึ่งนะ เกือบลืมแล้วเกือบลืม ลืมนี่คือแบบซวยแบบไม่รู้จะซวยยังไงเลยนะเนี่ย โอเคกลับขึ้นไปข้างบนครับผมเรียบร้อย แล้วเหลืออยู่2อัน2อัน2อันมันใช้ได้ครั้งเดียวเนี่ย แล้วมันจะพอเหรอ ไม่น่าพอนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ผมว่า มันน่าจะมีทางให้ไปนะ มันต้องลองพิสูจน์ อยู่ในช่วงพิสูจน์แล้วเราต้องพิสูจน์แบบเอาให้สุดเอาให้สุด แล้วค่อยว้าไปด้านหลังมันนะ โอเค ไปเลย <laughs> เฉียดไปนิดเดียว โอเคโอ้ยจังหวะพลาดไปนิดนึง นิดนึงแบบนี้จริงๆนะ โอเคเลยรู้เรื่องรู้เรื่องเลย รู้เรื่องเลยแบบนี้ เริ่มใหม่อย่างเดียวเลย จบครับผม เริ่มเซ็งๆแล้วดิ เป็นเกมที่แบบ ให้เราวนเล่นด่านเดิม บ่อยมาก โอเคแผนเดิมเรานะเก็บข้างล่างให้ครบก่อน เก็บข้างล่างให้ครบก่อนอย่างอื่นค่อยว่าที่หลังเพราะว่ายังไงก็ต้องเก็บอ่ะ เก็บตัวพีข้างล่างให้ครบก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปนึกอีกทีนะ <laughs> รอบนี้เราต้องใช้แบบประหยัดกว่าเดิมนิดนึง ไม่นิดนึงแล้วอาจจะเยอะเลยก็ได้แหละ เราพลาดไปประมาณ ตัวพีตัวหนึ่งนะ ถ้ามีตัวพีอีกตัวหนึ่งนี่คือน่าจะโอเคเลยอะ ผมอยากพิสูจน์อันนึงนะเราเหยียบตัวพีขึ้นไปข้างบนได้ไหมอะเดี๋ยว มันใช้เหยียบได้ไหมอะ ถ้าใช้เหยียบได้นี่จะ work มากๆเลยนะ เราแบบเหยียบตัวพีแบบเด้งขึ้นไปข้างบนได้ไหมไต่ขึ้นไปก็ได้ ไม่ได้อะ งั้นขอเวลาคิดนิดนึงแล้วกัน ขอเวลาคิดประมาณ โอเค ไปคิดมาแล้วประมาณ2ชั่วโมง รู้แล้วรู้เรื่องรู้เลย เราจะใช้แบบประหยัดสุดๆอันนี้เราจะใช้ แบบ2เด้ง2เด้งเราจะไปเก็บข้างล่างก่อนแล้วค่อยวาร์ปขึ้นไปข้างบนคุ้มเลยครับคุ้มเลย คุ้มเลยเนี่ยเก็บข้างล่างแล้วแล้วก็กลับขึ้นไปข้างบนอีกทีนึง เนี่ยคุ้มเลยแล้ววางไว้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง เราจะลงไปยังไง เราต้องวางไว้ก่อนอะ ต้องวางไว้ข้างล่างก่อนอันหนึ่งอะโอ้มันค่อนข้างเปลืองนะเนี่ย เปลืองอยู่นะ เปลืองมากๆเลย แต่ว่าทำไงได้เดี๋ยวลองพิสูจน์ดู กันอีกรอบหนึ่งนะว่ามันจะพอไหมถ้าโชคดีพอก็แบบ สบายเลยถ้าไม่พอก็นั่นแหละครับผม วนอีกรอบ อาจจะฟังดูเซ็งๆไปหน่อยได้แต่ว่า สมองด้านการคำนวณคิดไม่สามารถคิดไปไกลกว่านี้ได้แล้วนะ แบบนี้ก็แบบหัวแทบจะระเบิดอยู่แล้ว ลงไปเอาข้างล่างหรือว่าด้านซ้ายด้านขวาดีวะ เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งนะมาต่อไปก็แผนเดิมเราเลยแล้วกันนะแผนเดิมแผนเดิมแผนเดิม เราจะมานิดนึง แล้วก็วางตรงนี้วางเสร็จเดี๋ยวรีบวิ่งเลยครับผม เนี่ยมันต้อง2 ครั้งนะถึงจะคุ้ม ผมว่าน่าจะไม่ไหวอะ งั้นลงตรงนี้แล้วกันนะเผื่อจะได้เก็บตัวพีตรงนี้ด้วยอะ คิดว่าน่าจะคุ้มกว่า เพราะว่าถ้าลงอีกด้านหนึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่พอแน่นอนนะ เฮ้ย เอากดผิดคลิปแหละโอ้ย อะไรกันครับเนี่ย สรุปเริ่มใหม่ โอเคอย่างน้อยเราก็รู้แผนแล้วนะ รู้แผนแล้วรู้แผนแล้วทำตามแผนเดิมก็ไม่น่าจะนานนะ มา ลองอีกรอบกันลองอีกรอบกัน รอบนี้ต้องไม่พลาด ต้องไม่พลาดท่องไว้ท่องไว้ท่องไว้ ต้องไม่พลาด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  ต้องไม่พลาด เราไปเก็บข้างล่างก่อนแล้วกันนะ แน่นอนว่าแผนใหม่เราก็ต้องลงมาเก็บทางด้านนี้จะได้เก็บตัวพีไปด้วย เนี่ยอย่าพลาดอีกเด็ดขาดรอให้มันเดินผ่านไปก่อนแล้วกันเลย เดี๋ยวเป็นเรื่องอีก ผมต้องวางไว้อันนี้อันนึงตรงนี้อันนึง เหลืออันนึงพอดีเลย ผมว่าแผนนี้จะไม่ work นะเนี่ยเพราะว่าแผนนี้เริ่มจะไม่ค่อย work แล้วเหลืออยู่อันเดียวเองอ่ะ ผมว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ตายแล้วหมดเลย หมดอ่ะ เอา หมดครับผม ลงไปเก็บตรงนี้ สรุปไม่รู้ว่าจะเอาไปวางที่ไหน เฮ้ย เอาอีกแล้ว สรุปว่าได้เริ่มใหม่อีกเหมือนเดิม โอ้ยเซ็งจัดเลยตอนนี้ เซ็งแบบไม่รู้จะเซ็งยังไงแล้ว โอเคอันดับแรกทำเหมือนเดิมก่อนนะเก็บตัวพีมาให้หมด โอเคสมองเริ่มทำงานละ สมองเริ่มทำงานแล้ว มีแผนแต่ว่าก็ต้องพิสูจน์กันอีกทีนะว่าแผนจะได้ผลไหม โอเคผมจะมาแบบนี้ก่อนแล้วกันนะ แบบเดิมไปก่อนแบบเดิมไปก่อน ไหวอยู่ไหวอยู่แบบเดิมยังไหวอยู่ แบบเดิมน่าจะยังไหวอยู่นะ ทำไมผมตั้งแบบระยะประชิดขนาดนี้เนี่ย โชคดีที่ไปทัน เหลือ2อันโอเค อันนี้ผมจะ เปลี่ยนแผนนะ ผมจะลงไปเก็บอันนี้ก่อน ต้องไปเก็บด้านนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่ มาตรงนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็ลงไปเก็บตรงนี้ก่อน หวังว่าแผนนี้จะ work นะ แล้วก็ต้องวางตรงนี้ก่อนอีกทีหนึ่งใช่ไหม วางตรงนี้ก่อนอีกทีหนึ่ง ก็ลงไปเก็บตรงนี้ ไม่ใช่แต่ไม่ใช่มันไม่ใช่แผนนี้โอ้ยพลาดอีกแล้ว อุตส่าห์นึกออกอ่ะ โอเคโอเคผมจะเล่นมาให้ถึงจุดนี้เหมือนเดิมนะ โอเค โอ้ยอย่างเซ็งเลย เป็นเกมที่แบบทำให้เสียเวลา วนไปวนมาเยอะมาก ก็พยายามอยู่ที่นี่แล้ว พยายามมาแล้วนะ พยายามแล้วพยายามอยู่พยายามต่อ เหลืออยู่อันสุดท้ายแล้วนะครับผมเห็น2อันแต่วาร์ปได้ที่เดียวนะ เมื่อกี้ผมเผลอวางตรงนี้แล้วผมลงไปใช่ไหมเนี่ยผมเผลอวางตรงนี้แล้วผมลงไปเก็บแล้วมันก็หมดเลย เพราะงั้นนะ แบบนึกออกอยู่นะนึกออกอยู่นิดนึงแต่พลาดไปนิดนึงอ่ะ พลาดไปนิดนึงแต่เริ่มใหม่ทั้งหมดนี่เรียกพลาดเยอะไหมอะ เรียกพลาดเยอะก็ได้นะครับผมค่อยๆไปค่อยๆไป นี่คือแผนของเรานะครับผมวางตรงนี้ แล้วผมจะไปเก็บด้านล่าง แล้วก็ให้วางขึ้นไปข้างบนเป็นไง ยังไงก็ชนะอ่ะ ชนะอยู่แล้วนั่งคิดมาเป็นวันละ <laughs> กว่าจะผ่านด่านนี้ เป็นเกมที่แบบใช้เวลาเล่นนิดเดียวแต่ว่าใช้เวลาคิดนานมาก ไอ้ข้างบนนี่คือไม่มีประโยชน์อะไรเลยวางเป็นกับดักล่อตาล่อใจเราเฉยๆอะ เคลียร์ผ่านโอเค เลิศครับผม มาถึงด่านที่19แล้วแต่ว่า คงต้องเก็บไว้เจอกัน part หน้านะครับผม สำหรับอันนี้ไปแล้วล่ะ สำหรับ part นี้ไปละพอละ ปวดหัวละปวดหัวมากตอนนี้